วันนี้เรามาเล่นเกม God and Black Powder โอเคเบาเสียงก่อน มาหนึ่งโอเคตอนนี้เราเกม God and Black Powder ซึ่งผมเคยเล่นไปแล้ว ก็คือ เราตัดฉากไปเริ่มเกมกันดีกว่า โอเคตอนนี้เริ่มเกมกันแล้ว นี่เว็บที่3นี่ผมเพิ่งมาเล่นนะ
สูงวัยให้พร้อมต้องเตรียมก่อน 40
เริ่มเลย
สูงวัยให้พร้อมต้องเริ่มออมเงิน
Let's go
ได้เงินมาต้องออมก่อนใช้อย่างน้อยที่สุด 10% ของรายได้ เรื่องเงินเรื่องซีเรียส
แล้วจะเข้ากองเพลิงทำไมวะ มันมาแล้ว ไอ้พวกเดอะไบ เราต้องป้องกันฐาน เพื่อเอาตัวรอด จากพวกเดอะไบ จัดการ นั่นเลดไอนี่ เลดไอ มีใครเดินไหมวะ โอ้เสียง อาจารย์
ท่านผู้ชมครับ
อาจื้อ
เรื่องของเว็บพนันออนไลน์ต่างๆสิ่งผิดกฎหมายต่างๆโจ๊กอดีตรองผบตรที่ตอนนี้ออกมาเดินหน้าแฉอยู่เนี่ยนะฮะ
โอเคต่อไปแบบที่ 14 ซึ่งมันน่าเบื่อมากเพราะนี่มันคือเอเลส วันนี้ผมใช้ไอ้ขวดไฟ
ตอนนี้ก็มีนายอัจฉริยะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมด้วยนะครับ
อะไรไม่รู้แล้วก็ดาบ
วันนี้เนี่ย ก็ไปนั่งประท้วงชูป้ายที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
มี 2 ดาบมั้ง ด่วน
บอกต้องการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์
แล้วก็จะมีเมนูให้เราเลือกซื้อของบาบาบา
แล้วก็เอาหลักฐานเครือข่ายเว็บพนันมาเปิดเผยให้สื่อมวลชนดู
แต่ไอ้บาร์โลยังปลดล็อกไม่ได้
อ้างว่าเปิดหน้าเว็บพนันผ่านทางโทรศัพท์มือถือเนี่ยเจอไม่ต่ำกว่า6เว็บ
ต้องใช้เป็นอาชีพนี้ก่อน
เว็บเหล่านี้ความจริงเคยถูกตำรวจดำเนินคดีไปแล้ว
ในเนี่ย
แต่ยังปล่อยให้มีการเล่นอยู่
โอ้ย เกือบแล้ว
แสดงให้เห็นถึงการทำงานของตำรวจ
โอ้เสียงโอ้ยเกือบแล้ว
ขีดเส้นตาย
แกไม่รอดแน่
วันที่
Help me help me please help me อะไร help me แตกหนึ่ง
เกี่ยวข้อง
นี่คือบุลเลคนสุดท้ายของจักรวาลเอ้ยยังไม่จักรวาล เข้าตายอย่างอนาถ Help me help me เลือดกระจาย อะไร go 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 อะไร Oh no help me help me Oh yeah oh yeah โอ้แล้วคนนี้ฮะ ติดเชื้อ The Vice โอ้เย ข้าจะมาฆ่าคนเองแกไม่รอดแน่ ไอ้พวก The Vice ไปเลย จ้า
ให้โอกาสผบ.ตร.ไปแก้ไขปรับปรุง ในการปิดเว็บพนันเนี่ย
เมื่อกี้เห็นพวกมันมาประจำบานอยู่ตรงนู้นไอเนี่ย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  ขึ้นไปเลย
ขณะเดียวกันนะครับเรื่องของการปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์หรือพวกคอลเซ็นเตอร์นะครับ
เอาเลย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 
สำนักนายกรัฐมนตรีนะครับคุณสุริพงษ์
เอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลย
สกุลเกียรติ ได้เปิด
เอาเลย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 
สแกมเมอร์ของรัฐ
ดูไบดูไบ
ตลอดเวลา 38 วันที่ผ่านมาในการทำงานของรัฐบาลชุดนี้
มันมาแล้ว
จับกุมเครือข่ายสแกมเมอร์เคสใหญ่ๆ
ขึ้นขึ้นขึ้น
17 ตุลาคม มูลค่าเงินหมุนเวียนต่อปี 18,000 ล้าน
โอ้ไม่นะ
6 พฤศจิกายนจับเครือข่ายสแกมเมอร์
I help you I'm sorry
มีมูลค่าเงินหมุนเวียน 20,000 กว่าล้าน
ผมพูดสำเนียงอังกฤษเฮ้ย bomber มาว่ะ
เท่ากับว่า 38 วันในการทำงานของรัฐบาลชุดนี้
เอ้ยจะตีทำไมวะ
ได้ถึง 35,000 ล้าน
เอ๊ะเอ๊ะวะเฮ้ย เนี่ยตีทำไมวะโอ้ย
ก็จับเครือข่ายสแกมเมอร์ซึ่งมีเงินหมุนเวียนได้ประมาณ
อนาถวะ
35,000 ล้านบาทเป็นที่เรียบร้อยครับถ้าเทียบ
เบอร์ต่อมาต้องแพ้แน่
ดูจากรายงาน
โอเคเดี๋ยวเราตัดฉากไป
ด้วย
แมปที่มันน่าสนใจดีกว่า
ตั้งแต่ต้นปีถึงประมาณกลางเดือน
อู้ได้แล้ว
ข้อมูลส่วนบุคคลถูกซื้อขายรวมแล้วกว่า 9 ล้านรายชื่อ
โอ้ ตรงนี้ต้องระวังหน่อย
มูลค่าความเสียหาย
bomber อ้าว โดนลัดเฉย
เรายังตรวจสอบลึกลงไปนะครับเราสามารถ
เนี่ย นี่เราคือโรค bomber phobia
กำลังจะซื้อขายให้กับ คนที่จะมาซื้อ
เฮ้ยอย่าไปตีตรงนั้น
ล้านรายชื่อ
เฮ้ยเฮ้ย
พบอีกกว่า6 ล้านรายชื่อนะครับ ก็
ถ้าเกิดตีปุ๊บอะ
ต้นเนี่ยท่านรัฐมนตรีได้กล่าวไปแล้วนะครับว่าใน 6ล้านรายชื่อรวมกับที่เราล่อซื้ออีก3ล้านรายชื่อเนี่ย
น่าจัดโดนซอมบี้ตัวเดียว
นะครับทั้งหมดเนี่ย
เออนะ
ในระบบการแจ้งความออนไลน์
ปั๊บ
มีผู้เสียหายถึง
โดนจัง
4,000 กว่ารายเศษแหล่งข้อมูลนะครับแหล่งข้อมูลก็ได้สอบถาม ผู้ต้องหานะครับถึงแหล่งข้อมูลว่าได้เอามาจากไหนเบื้องต้นนะครับก็เอามาจากในหลายๆ
ต้องระวัง
ทิศทาง
โอเคมีคนหยิบบันไดแล้ว
นะครับไม่ว่าจะเป็นของกลุ่ม call center นะครับ
โอชีโอ้ย
เว็บพนัน หรือกลุ่มที่ เปิดเพจกู้เงินนะครับ
เฮ้ยตรงนี้ถึงท่าเรือแล้ว
ตรีกระทรวงดีอีนายไตรชนกชิดชอบก็บอกว่าตอนนี้
ลงไปลงไป
ตรวจสอบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รั่วไหลในเคสนี้กว่า 9 ล้านราย
อีเฟอร์ยูอะไรวะ
เพื่อให้ระมัดระวังตัวและให้เปลี่ยนข้อมูลที่จำเป็น
คณะคุยกับคนอื่นนะไม่ใช่พวกเราใช่ไหมพวก
แล้วก็จะเร่งหาหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง
เฮ้ย เลือดบัตรไอ้เลือดนี่
คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือ PDPA เพื่อ
จำชื่อไม่ได้ มันช่างเถอะ
ป้องกันการรั่วไหลค่ะ
เอาเลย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  go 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 เอาเลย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 ซอมบี้ไอ้โดบายอ่ะเอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาเลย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  go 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 เอาเลย
แล้วก็
ว่ะ
ปิดกั้นเนี่ยเราได้แจ้ง
Let's go
ไปแล้วนะครับ จากการสืบสวนและการซักถามยังไม่พบว่าไปโยงกับตำรวจหรือว่านักการเมืองหรือคนดัง
เฮ้ยติดติดติด ให้เราขึ้นเรือมั้ง เนี่ย
ที่ไหนนะครับ แต่ว่า
เราคือราชาเห็นแก่ตัว
ซักถามแล้วก็มีพยาน
เริ่มนี้เอาเฮ้ยมีคนช่วยเหรอขอบคุณนะพี่
ต่อไปถ้าเกิดพบไม่มีปมครับ คือจะเป็นนักการเมืองจะเป็นตำรวจจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ ยืนยันว่าทางเจ้าที่เนี่ย
เฮ้ยเอ้า
ดำเนินคดีตามกฎหมายเหมือนกันทุกคนนะครับ
อ๋อทำไมเนี่ย อ้าวหมดยัง
ทางด้านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ออกมาพูดถึงกรณีที่คุณรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนจี้นายกให้ปลดผมคือเมื่อวานนี้คุณโรมพูดไว้ไง
เอาทำไมวะ ต้องมีวิทวะ กดแม่ง
อืม
เรื่องตั้งแต่เรื่องที่ว่าถ้าสมมติจะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจจะยุบสภาคุณโรมก็เลยออกมาโต้บอกว่าแบบนี้เนี่ยนายกทำแบบนี้เหมือนโจรอุ้มโจรหรือเปล่า
สิ่งที่เหลือตั้งเยอะแล้ว
คือถ้าเกิดสมมติยัง ร้อยเอกธรรมนัสยังอยู่ร่วมรัฐบาลอยู่เนี่ย
โอ้ไม่นะ
อืม
เขาตายแล้ว
ทั่วโลกหรือประชาชนจะไว้ใจรัฐบาลชุดนี้ได้ยังไงในเรื่องการปราบสแกมเมอร์
อืม
ร้อยเอกธรรมนัสก็เลยออกมาโต้เลยนะคะว่า
ตาผม
มีการ
มันมาแล้วเราต้องไปช่วยเขา
ให้นายกให้ปลดผมรัฐมนตรีไม่เกี่ยวกับเรื่องสแกมเมอร์
ไปเลยทหารบริการ
เอาจริงผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะ
อืม
เพราะว่ามันเรื่องธรรมชาติของการเมือง
ไม่ต้องบาขวแม่ไม่ต้องหรอก ผมไม่สำคัญขนาดนั้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
การเมืองก็เป็นอย่างนี้ครับอย่าไปคิดมากใช่ครับ
ตรงนี้ซอมบี้เยอะ ถอยถอย
เป็นเรื่องธรรมชาติของการเมือง ฝ่ายค้านก็ไม่กล้าที่จะทำก็ต้องทำหน้าที่แล้วก็มีความจำเป็นต้องไม่สามารถที่จะสร้างผลงานในรูปของการบริหารจัดการได้
ยื้อหรือไปช่วยโอเคไปช่วย
ก็เป็นเรื่องปกติอย่าไปคิดมากผมว่าผมพูดจบไปแล้วครับ สังคมยังไม่เข้าใจระหว่างสแกมเมอร์กับ
แล้วว่าเราควรไปช่วยพวกเขา
การกระทำความผิดฟอกเงินหรือว่าการกระทำผิดกฎหมายอะไร
เออกระโดดไม่ขึ้นว่ะ
มันต้องแยกแยะ
ตัวละครเป็นไรวะ
ผมว่าไม่จำเป็นที่ต้องจะบางครั้งเราไปประสบปัญหา
เนี่ยมีคนโดนไปแล้ว มีคนโดนซัปเปอร์ใช่ป่าวะ
ผมเชื่อว่าเรื่องพวกนี้ต้องเอาจริงเอาจัง
ไม่รู้ไม่ใช่หรอก เธอพูดผิดไม่ขออภัยไม่ขออภัย
น่าจะทำ เอาจริงเอาจัง
ถอยเป็นหนุ่ม
สแกมเมอร์ในเมืองไทย
เฮ้ยไปเฮ้ยเพื่อนเพื่อน
จะไม่ ตัว
เพื่อน ทำไมไม่ตีวะ
คุณผู้ชมคะธนาคารกรุงเทพร่วมสืบสานพระพุทธศาสนา
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ถวายผ้าพระกฐินพระราชทานประจำปี 2562 ซึ่งจัดต่อเนื่องเป็นปีที่ 59 แล้วนะคะ
เจาะเจาะ
วัด นิเวศพระอารามหลวงจังหวัดอำนาจเจริญเมื่อวันที่
เจาะ
19 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
โย ยอ
เรื่องนี้จากรายงานกันค่ะ
โอ้ยลืมไป
กฐินพระราชทานเป็นพระกฐินที่มี
เรือออกเรือดีวะ
ผ้าพระกฐิน
เพื่อนเขาไม่สามัคคีกัน
ขา และบริวารกฐินเป็นของหลวง
ต่อไปลูกเรือเราก็เป็น
โดยเปิดโอกาสให้ส่วนราชการ
เรือใบหมดแล้ว
องค์กร หรือบุคคลที่สมควรขอรับพระราชทานอัญเชิญไปถวายยังพระอารามหลวงต่างๆ ธนาคารกรุงเทพนับเป็นสถาบันการเงินแห่งแรกที่ได้รับสนองพระมหากรุณาธิคุณน้อมนำผ้าพระกฐินพระราชทานไปทอดถวายยังพระอารามหลวงมาตั้งแต่ปี 2510 จนถึงปัจจุบัน
เฮ้ยหน้าจอเริ่มมืด
ต่อเนื่องเป็นปีที่ 59 ที่วัด
โดนซอมบี้ตี
พระราชภาระและ
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อน
พุทธศาสนาให้คงอยู่สืบไป
เฮ้ยมาสิเดี๋ยวตาย
โดยปีนี้น้อมนำถวายพระ
เฮ้ยโดนอีกแล้ว
พระสงฆ์ซึ่งจำพรรษาตามช่วงไตรมาสณวัดกลางนิเวศพระอารามหลวง
ซอมบี้หันษา
จังหวัดจันทบุรี
เราน่าจะรอดแล้ว
ในวันอาทิตย์ที่ 19 ตุลาคม พ.ศ.
อันเนี้ยน่าจะรอดแล้วล่ะ
2568
เพราะตั้งแต่เล่นมาไม่เคยชนะด่านนี้เลย
คม 2568 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ผมว่ารอบนี้น่าชนะนะ เอาเฮ้ย
ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า
เฮ้ยมีตรงนี้อีกว่ะ
มอบให้ธนาคารกรุงเทพน้อมถวาย
มันต้องเยอะ
พระกฐินพระราชทาน ประจำปี 2568
มันเกิดได้ไงเนี่ย โอ้ยช่วยด้วย
วัดสม
ทำไมไม่ช่วยวะ
จังหวัด นะครับ เป็นสิริมงคล
โอ้ย เลยแล้ว
ท่าน
เลย8 นาทีแล้ว
ทำบุญ
อย่างนั้นก็ตายแล้วสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปเลยก่อนบ๊ายบายแหม่ง